เมาท์สนั่นคู่รักสายฮาสร้างกระแสให้มีสตอรี่ที่แท้แฝงผลประโยชน์ สร้างกระแสเก่งที่แท้อยากมีซีน วงการบันเทิงไม่เคยหยุดพักจริงๆ เพราะวันนี้เรามีเรื่องราวแซ่บๆของคนดังวงการบันเทิง มาให้ตามเผือกและฝึกใช้สมองกันแล้วโดยเพจเจ๊มอย108ได้เปิดประเด็นเรื่องราวของคู่รักสายฮาคู่หนึ่ง โดยเจ๊มอยระบุว่าสร้างกระแสให้มีสตอรี่แต่จริงๆน่าจะเกียมปล่อยเพลง วงการบันเทิงอันเนอะคู่รักสายฮางานนี้บรรดาลูกเพจแห่คอมเมนต์กันสนั่นเนื่องจากเรื่องราวค่อนข้างกว้าง แต่หลายคนก็วิเคราะห์แตกต่างกันออกไปอาทิชอกับอรอนกฟบักคูลูที่ทนายโพสต์ไหมคะลชมหใช้ลูกทุ่งอินดี้ไหมฟอกับทอทอเหรอคะที่เอาแฟนเก่ามาขึ้นรถเปล่า